ถ้าเราทำบุญแล้วไม่ปลื้มก็ ขาดทุนนะขาดทุน บุญนี่ต้องทำบ่อยๆนะจ๊ะ ต้องทำให้ได้ตลอดเวลาเลยเพราะเราใช้ บุญเก่า ตลอดเวลาเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่น่าเชื่อเลยแค่เรายก แปรงหวีผมนี่นะจ๊ะ เราใช้บุญไปแล้วเนาะ เอาบางทีเรานึกไม่ถึง หรือเรา กระพริบตา นี่เราก็ใช้บุญนะ ถ้าหมดบุญก็ หมดลมก็หมดสิทธิ์กระพริบตา หมดสิทธิ์หวีผม เขียนคิ้วทาปากแล้วหมด หมดโอกาสทำงี้ๆเลย <laughs> เห็นไหม เนี่ยถ้าเราไม่คิดไม่แปลก ยิ่งคิดยิ่ง มหัศจรรย์เดียวเนี่ยนะจ๊ะทุกย่างก้าวที่เรามานั่ง นี่นะจ๊ะเราใช้บุญตลอดเวลา เราจะมองเห็นตอนใช้เงินใช้ทรัพย์ แต่ตอนไม่ได้ใช้ทรัพย์เราก็ใช้บุญตลอดเนาะใช้ทรัพย์ก็ใช้บุญ ไม่ใช้ทรัพย์ก็ต้องใช้บุญตลอดเห็นไหมนี่ไง บุญใช้ไปก็มีวันหมดไป เนี่ยหมดบุญก็ หมดลมหายใจหมดลมหายใจก็หมดสิทธิ์ ทุกสิ่งทุกอย่างในการครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละจ้าทำไมเราต้องสั่งสมบุญกันทุกวัน ต้องทำบ่อยๆเห็นไหม นี่นะ นี่ แค่ยกนิ้วดูแหวนเพชรเนี่ย ใช้บุญไหม นี่จ้าอ่านี่นี่ไง นี่แล้วเราลองคิดต่อไปสิจ้าต่อไปเรื่อยๆเลย ตลอดเวลาเลยแต่เราไม่เคยคิดเลยเชื่อไหมจ้าเนี่ย เชื่อเปล่าเออแล้วตอนนี้เราจะคิดไหม ต้องคิดนะคิดทำอะไร อ่าคิดต้องทำบุญเนี่ยจ้ะต้องทำให้ได้ตลอดเวลานะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะสำคัญทีเดียวเนี่ย